สวัสดีครับ ผมไอจาก ai iT คลิปในวันนี้นะครับ เป็นคลิปสำหรับใครที่กำลังโหยหา หรือว่ามองหามือถือที่สามารถใช้งานมือเดียวได้อย่างคล่องตัวครับ กับหน้าจอที่ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไป และก็ตัวเครื่องที่มาพร้อมกับสเปคระดับ flagship ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ SoC ระดับ flagship ของปี หรือแม้กระทั่งกล้องที่ให้มาครบทุกระยะ Ultra Wide Wide แล้วก็ Telephoto สำหรับการถ่ายภาพแบบระดับ flagship จริง ๆ หรือแม้กระทั่งพอร์ตการใช้งานที่อยู่ในระดับ flagship ที่สามารถรับส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ มันเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆสำหรับกลุ่ม Android Phone ระดับ flagship เนาะแต่ในคลิปนี้นะครับผมก็ตัดสินใจอยู่แหละว่าถ้าเกิดเราจะรีวิว smartphone ที่เป็น compact phone เนี่ยเราจะเลือกอะไรดีและลงเอยที่ตัวไหนดี สุดท้ายตัวเลือกมันก็มีเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นXiaomi 13 เนาะหรือแม้กระทั่ง Pixel 7a ที่เพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ แล้วก็ Galaxy S23 สุดท้ายทั้งหมดก็คือมาลงเอยที่ Galaxy S23 ครับ เพราะว่าเท่าที่ผมดูมาเนี่ยคือตัวเนี้ยคือมันครบจบในเครื่องเดียวได้จริง ๆ ครับ เราก็เลยมารีวิว Galaxy S23 ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ โอเคสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือ Size Compact แต่ทุกอย่างคือระดับ flagship จริง ๆ ไปรับชมรีวิวกันครับกับ Samsung Galaxy S23 Smartphone Android ที่เกิดมาเพื่อผู้ใช้งานมือเดียวโดยเฉพาะครับ ก่อนที่ผมจะย้ายมาใช้ Samsung Galaxy S23 เครื่องนี้นะครับ เครื่องหลักที่ผมใช้เป็นหลักมาโดยตลอดในการถ่ายคอนเทนต์แบบถ่าย TikTok ถ่าย Reels ถ่ายอะไรที่แบบเป็น vlog ต่างๆเนี่ย ผมจะใช้เป็น Galaxy Z Flip 4 เครื่องนี้เป็นหลักมาโดยตลอดครับ เพราะความง่ายและก็ความกระชับในการจับถือจากกล้องหลังตรงนี้ที่เราสามารถเอามาถ่าย vlog ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดจอขึ้นมาใช้เนาะ แต่ณตอนนี้ผมก็ย้ายมาใช้ Galaxy S23 ตัวนี้ในการถ่ายคอนเทนต์ ถ่าย vlog ต่างๆ ถ่ายท่องเที่ยว หรือแบบเวลาที่เราถ่ายชิลๆเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เพราะเครื่องมันเล็กสามารถจับถือ หรือว่าเวลาที่เราจับถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถเอียงนู่นนี่นั่น หรือว่าถือแบบใกล้เรืออะไรอย่างเงี้ยด้านนอกโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเครื่องมันหนักไป หรือว่าเครื่องมันใหญ่ไปจนเราไม่สามารถจับถือได้อย่างกระชับ แต่สำหรับ Galaxy S23 ตัวนี้เราสามารถจับถือได้อย่างง่ายจริง ๆ ครับ ผมก็เลยลองไปถ่าย vlog ถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆ มาลองดูกันว่าประสบการณ์ที่เราจะได้ในการถ่าย Galaxy S23 ตัวนี้ที่มี 3 เลนส์มาให้เราแล้วเนี่ยมันง่ายและก็สนุกมากขนาดไหนไปรับชม vlog กันครับ วิดีโอและภาพถ่ายที่เพื่อนๆได้ดูกันไปเมื่อกี้นะครับไม่มีการปรับแต่งใดๆเพิ่มเติมเลยก็ลองดูเป็นพื้นฐานก่อนนะครับว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆหรือว่านำไปทำคอนเทนต์ของเพื่อนๆได้ดีมากน้อยขนาดไหนส่วนกล้องที่อยู่กับ Galaxy S23 ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับกล้องที่อยู่ใน Galaxy S23 Plus ที่ผมเคยรีวิวไปตอนช่วงที่เขาเปิดตัวใหม่ๆเลยนั่นแหละซึ่งกล้องเลนส์หลักเนี่ยจะเป็นกล้อง 50 เมกะพิกเซลครับกล้องตัวนี้มีรูรับแสง f 1.8 ระยะ 24 มิลลิเมตรมี OIS มาให้ภายในตัวส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง Ultra Wide 12 เมกะพิกเซล f 2.2 ระยะ 13 มิลลิเมตรมุมมองกว้างประมาณ 120 องศาครับและตัวสุดท้ายคือกล้อง telephoto 10 เมกะพิกเซล f 2.4 ระยะ 70 มิลลิเมตรซึ่งเวลาที่เรานำไปถ่ายภาพนะครับในการซูม optical zoom 3 เท่าแล้วจะซูม digital zoom ไปอีกเนี่ยในระยะที่ไม่เกิน 10 เท่าผมว่าเป็นภาพถ่ายที่เราสามารถนำมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับแต่ถ้าเกิดเกิน 10 เท่าไป 30 เท่าอันนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วครับว่ารายละเอียดของภาพมันค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปครับส่วนเรื่องของสีสันและ white balance ทั้ง 3 เลนเรียกได้ว่าเราไว้ใจได้ที่ทั้ง 3 เลนเวลาที่เราถ่ายออกมาเราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันมาจากคนละมือถือหรือเปล่าเพราะ white balance ใกล้เคียงกันมากๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ Galaxy S23 ตัวนี้ทั้งกล้องหลัง 3 เลนแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยทั้งหมดสามารถถ่าย 4K 60 fps ได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะหาได้แล้วในกลุ่ม Android Compact Phone หรือว่า Android Flagship Phone มีน้อยมากๆครับที่สามารถทำได้ระดับนี้ซึ่งเจ้านี่คือ 1 ตัวที่ทำได้และการสั่นและการเก็บรายละเอียดต่างๆอย่างที่ดูไปตอนที่ทำ vlog ตรงนั้นเนาะว่าเขาทำออกมาได้เยี่ยมยอดมากๆสำหรับ Android Phone และกล้องหลักของ Galaxy S23 ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องเลนส์เดียวที่สามารถถ่ายได้ในระดับ 8K 30 fps ก็ถือว่าหากใครที่ต้องการรายละเอียดมากๆเนี่ยกล้องการถ่าย 8K ก็อาจจะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าลองหรือว่าใครอยากลองคุณภาพ 8K ก็สามารถมาลองใน Galaxy S23 รุ่นนี้ได้เช่นกันครับนอกจากเรื่องกล้องที่ Samsung Galaxy S23 ตัวนี้เก่งแล้วนะครับเรื่องของหน้าจอเขาก็เก่งไม่แพ้กันคือ Samsung Galaxy S23 ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ครับมีขนาด 6.1 นิ้วในอัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ทำให้เวลาที่เราใช้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือเพื่อไปกดด้านบนเหมือนกับหน้าจอยาวๆในอัตราส่วนยาวๆของ smartphone รุ่นอื่นๆนะครับอันนี้คือข้อดีที่ผมชอบกับหน้าจอในอัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 และมีความละเอียดหน้าจออยู่ในระดับ Full HD Refresh Rate 120 Hz สามารถรับชมคอนเทนต์ HDR10 Plus และมีมาตรฐานสีอยู่ในระดับ DCI P3 แถมมีความสว่างหน้าจอที่พีคสุดอยู่ที่ 1,750 nit ทำให้เวลาที่เรานำออกไปใช้ในสถานที่กลางแจ้ง เราไม่ต้องกังวลเรื่องของหน้าจอที่จะมองยากใน Samsung Galaxy S23 ตัวนี้กับหน้าจอ 120 Hz หลายๆคนอาจจะมองว่าเขากินแบตไหม แต่จริงๆแล้วเขาเป็นหน้าจอแบบ Adaptive ครับ คือประหยัดแบตมากๆครับ เพราะว่าเวลาที่เราหยุดค้างหน้าจอนิ่งๆแบบนี้นะครับ หน้าจอเขาก็จะปรับ refresh หน้าจอเนี่ยให้อยู่ที่ต่ำที่สุดในการใช้งาน หรือว่าเวลาที่เรารับชมคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์วิดีโอ ภาพยนตร์ ซีรีส์ หรือคอนเทนต์วิดีโอตาม YouTube TikTok อะไรพวกนี้เขาจะมีการปรับ refresh หน้าจอให้เหมาะสมกับคอนเทนต์ที่เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น 20 Hz 30 Hz 50 Hz 60 Hz เพื่อให้เหมาะสมและก็ประหยัดพลังงานในการใช้งานครับ หรือว่าเวลาที่เราถ่ายหน้าจออยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะปรับให้มันเป็น 120 Hz ในเวลาที่เราสัมผัสหน้าจอเลื่อนไปเลื่อนมาให้เราดูได้อย่าง smooth ในการใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่เราจะได้จากหน้าจอ Adaptive ของ Samsung Galaxy S23 ตัวนี้ เมื่อบวกกับแบตเตอรี่ภายในเนี่ยที่เขามีอยู่ที่ประมาณ 3,900 มิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานเต็มวันได้อย่างสบายใจจริงๆครับและนอกจากเรื่องของแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้อึดขนาดนี้นะครับ ในเรื่องของการชาร์จ หลายๆคนอาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะครับ คือ Samsung Galaxy S23 Plus Galaxy S23 Ultra พวกนั้นน่ะเขารองรับการชาร์จไวอยู่ในระดับ 45 วัตต์เลย แต่พอมาเป็น Galaxy S23 ตัวนี้เนาะสามารถชาร์จไวได้อยู่ที่ 25 วัตต์ อันนี้คือ maximum แล้วครับ ไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ อันนี้คือ maximum จริงๆ จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จกับแบตเตอรี่ 3,900 มิลลิแอมป์นานถึง 1 ชั่วโมง 20 นาทีเลยครับ อันนี้คือจากเท่าที่ผมใช้งานมาเนอะและนอกจากการชาร์จ 25 วัตต์ได้แล้ว Galaxy S23 รองรับการชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ด้วย และสามารถใช้เป็น reverse charge เวลาที่เราจะนำไปชาร์จกับอุปกรณ์อื่น ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ smartphone compact phone ไซส์นี้ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาใส่กำลังไฟให้มันสามารถชาร์จได้เยอะมากกว่านี้ เขาอาจจะพะวงเรื่องของความร้อนที่จะเกิดขึ้นภายในของ Galaxy S23 ก็ได้ เขาก็เลยใส่มาให้เพียงแค่ 25 วัตต์ครับ แต่ในเรื่องของตัวเครื่องของ Galaxy S23 ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวไซส์เล็กเนาะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ย อย่างเช่นบางรุ่นเนี่ย Samsung เขาจะเลือกใช้วัสดุด้านหลังเป็นพลาสติกเนาะ ซึ่งมันก็จะให้ความพรีเมียมน้อยลงเมื่อเทียบกับรุ่น Ultra หรือว่ารุ่น Plus แต่สำหรับ Galaxy S23 ตัวนี้นะครับ ทั้งกระจกหลังแล้วก็กระจกด้านหน้าเนี่ยเขาเลือกใช้เป็น Gorilla Glass Victus 2 ทั้งคู่ทำให้มันมีความทนทานมากๆ และน่าจะเป็น smartphone ไซส์ compact จากทาง Android ที่ทนทานที่สุดณตอนนี้แหละครับ ในเรื่องของกระจกที่ใช้ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังครับ ส่วนเฟรมเครื่องเนี่ยเป็นเฟรมเครื่องแบบอลูมิเนียมครับ มั่นใจในเรื่องของความทนทานได้เป็นอย่างดี ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อ Galaxy S23 ตัวนี้มาพร้อมกับ USB Type C 3.2 น่าจะเป็น smartphone compact ที่รองรับการเชื่อมต่อที่ไวที่สุดแล้วครับ ในหมู่กลุ่ม smartphone ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น OS ไหนก็ตาม เจ้าตัวนี้น่าจะไวที่สุดในการรับส่งข้อมูลและในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะครับ Samsung Galaxy S23 ตัวนี้ด้วยความที่น้องเขามีขนาดเครื่องพื้นที่เครื่องที่เล็กน้อยกว่า Galaxy S23 Plus S23 Ultra ในเรื่องของการกระจายความร้อนการระบายความร้อนอาจจะทำได้ไม่ได้ดีเท่า S23 Plus S23 Ultra ครับ คือตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีความอุ่นที่ไวกว่า S23 Plus S23 Ultra ตั้งแต่ผมใช้งานมาแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบร้อนจี๋เหมือนพวก Snapdragon 8 Gen 1 Snapdragon 8 Plus Gen 1 พวกนั้นนะครับ คือมันอยู่ในระดับที่อุ่นๆ แต่ไม่ได้ถึงกับร้อนโอเวอร์หรือว่าแบบโอเวอร์จนแบบเราไม่อยากจะถือเครื่องแล้วอ่ะ อันนี้คือความอุ่นเฉยๆที่เขาจะอุ่นไวกว่า 2 รุ่นนั้นที่เป็นรุ่นพี่ที่มีเครื่องขนาดใหญ่กว่า มีพื้นที่มากกว่าในการกระจายความร้อนเนาะ ก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอ แต่ด้วยความที่ SoC ที่เลือกใช้เนี่ยมันเป็น Snapdragon 8 Gen 2 เรื่องของการจัดการความร้อนเขาทำได้ดีอยู่แล้ว เวลาที่เราใช้งานทั่วไปก็อาจจะไม่เจออาการอุ่นครับ แต่ถ้าเกิดเวลาที่เราต้องใช้ Data เครื่องเยอะๆ อย่างเช่นเวลาที่เราอัปโหลดดาวน์โหลดอะไรพวกนี้เครื่องก็จะมีอาการอุ่นนิดนึง หรือว่าเวลาที่เราเล่นเกมระยะสักพักหนึ่งประมาณ 30 นาทีขึ้นไปอย่างเงี้ย เราก็เจออาการอุ่นแต่ไม่ถึงกับอาการร้อนร้อนจี๋แบบ Snapdragon รุ่นเก่าก่อนหน้านี้ทั้งหมด อันนี้เราจะไม่เจอเจอแค่อุ่นๆนะครับ ส่วนประสิทธิภาพของตัวเครื่องเวลาที่เรานำมาเล่นเกมเนาะ Galaxy S23 ตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon 8 Gen 2 ไม่ว่าเราจะเล่นเกมอะไรก็ตามในจักรวาลเนี้ยณตอนนี้เราเล่นได้เต็มสูบเต็มที่เลยครับ คือสเปคเครื่องเขาแรงมากๆ เกมไหนๆที่อยู่ใน Google Play Store เนี่ยเล่นได้หมดไม่ต้องห่วงครับ เล่นได้สบายๆเลยครับ ปรับสุดก็เล่นได้ครับ เล่นนานๆก็ไม่ต้องกลัวว่าเฟรมจะตกไวครับ คือเครื่องเขาร้อนช้ามากอะร้อนมากสุดก็คือแค่มันอุ่นๆ ไม่ถึงกับร้อนเหมือน Snapdragon รุ่นเก่าๆ บวกกับแรมตัวเครื่องที่มีมาให้เป็นแบบ 8 GB LPDDR5X ก็เพียงพอที่เราสามารถใช้งาน Multitask ของตัวเครื่องได้แล้ว หรือถ้าเกิดใครมองว่าแรม 8 GB เนี่ยมันไม่พอในการใช้งานใช่ไหมครับ Galaxy S23 ตัวนี้สามารถสร้างแรมเสมือนผ่าน RAM Plus ของตัวเครื่องได้ไปอีก 8 GB ทำให้เราสามารถมีแรมในการใช้งาน Galaxy S23 ตัวนี้ได้สูงสุดอยู่ที่ 16 GB ในการใช้งานเลยครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วผมมองว่าเราเปิดใช้งาน RAM Plus ประมาณ2 กิก 4 กิกก็เพียงพอในการใช้งานครับ เพราะตัวเครื่องเนี่ยเขามาพร้อมกับ Android 13 ครอบทับด้วย One UI 5.1 ซึ่ง Android 13 เนี่ยเขาใช้ทรัพยากรน้อยลงกว่า Android รุ่นเก่า แล้วก็จัดการพลังงานดีกว่า Android รุ่นเก่าๆครับ โอเคครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ แล้วกำลังสนใจ Galaxy S23 แต่เกิดความลังเล หรือกังวลขึ้นมาว่าหากเราซื้อ Samsung Galaxy S23 Series ไม่ว่าจะเป็น S23 S23 Plus S23 Ultra ไป ในการใช้งานระยะยาวเนี่ยมันมีความคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่า Samsung Galaxy S23 Series ทั้งหมดรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ อัปเดตระบบปฏิบัติการได้ยาวนานถึง 4 ปี แล้วก็รองรับการอัปเดต Security Patch ยาวนานต่อเนื่อง 5 ปีครับทำให้เราสามารถมั่นใจได้เลยครับว่าเวลาที่เราซื้อ Samsung Galaxy S23 Series ณตอนนี้ไปใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป เป็นระยะเวลายาวนาน 4 ปี 5 ปีเนี่ยเราไม่ต้องกังวลครับว่าตัวเครื่องเราจะเก่าแล้วไม่ได้รับการอัปเดตแอป ไม่สามารถใช้งานแอปนู่นนี่นั่นได้ จะไม่เกิดครับ เพราะตัวเครื่องรองรับการอัปเดต OS ได้ยาวนาน เท่ากับว่าเราสามารถรองรับแอปพลิเคชันในอนาคตที่สามารถใช้งาน API ใหม่ๆของ Android ได้เป็นอย่างดี อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้จาก Samsung Galaxy S23 Series ไม่ใช่เพียงแค่ S23 เครื่องเดียว S23 Plus และ Ultra ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งจุดนี้ผมต้องยอมรับเลยครับว่า Samsung ทำออกมาได้ดีมากๆ เพราะ smartphone ส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็น Android ไม่ว่าจะเป็น Flagship บางค่ายก็จะอัปเดตให้เราเพียงแค่ปีเดียว บางค่ายอัปเดต 2 ปี บางค่ายอย่างเช่นเครื่องจากทาง Google เองนะครับ ตัวนี้ Galaxy เอ้ยไม่ใช่ Galaxy Pixel 7 Pro อย่างเงี้ยก็จะอัปเดตได้เพียงแค่ 3 OS เท่านั้นนะครับ อันนี้คือความแตกต่างที่เราจะได้จาก Samsung Galaxy ที่ต่อให้ออกมาพร้อมๆกันอย่างเงี้ยการอัปเดต OS ของเขาจะอัปเดตได้นานกว่า smartphone Android ค่ายอื่นๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจในความเป็น Samsung มากๆ เพราะว่าถือว่าเป็นการดูแลหลังการขายดูแลซอฟต์แวร์ ดูแลผู้ใช้งานระยะยาวจริงๆ ซึ่งมันหาไม่ค่อยได้ในกลุ่ม smartphone Android ครับ โอเคครับสำหรับคลิปรีวิว Samsung Galaxy S23 ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราสามารถกดปุ่ม Super Thanks ผ่านทาง YouTube ได้เลยเช่นกัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ